พระเจ้าพรหมทัตทาสิกราชได้ทรงได้ยินสร้างความเพลิดเพลินใจเป็นยิ่งนัก
ใครกันนะช่างบรรเลงเพลงพิณช่างสนอหูเรายิ่งนัก
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทชายหนุ่มผู้นั้นเป็นศิษย์ของนายหัตถาจารย์ดีดพิณอยู่ณโรงมงคลหัตถีพระพุทธเจ้าค่ะ
ถ้ากระนั้นเจ้าจงพาชายหนุ่มมาเฝ้าเราเดี๋ยวนี้
พระพุทธเจ้าค่ะ
เสียงพิณอันไพเราะเป็นที่พอพระราชหฤทัยแก่พระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชยิ่งนักต่อมาไม่นานทีฆาวุราชกุมารก็เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยใกล้ชิดสนิทภายในของพระเจ้าเทวทัตกาสิกราช อยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าเทวทัตกาสิกราชประสงค์จะเสด็จออกไปล่าเนื้อในป่า จึงรับสั่งให้ทีฆาวุราชกุมารไปเทียมรถพระที่นั่งเพื่อออกเดินทาง และนี่เป็นโอกาสเหมาะที่ทีฆาวุราชกุมารจะได้แก้แค้นให้กับพระชนกพระชนนี
โอกาสที่จะได้แก้แค้นให้กับเสด็จพ่อและเสด็จแม่ของเรามาถึงแล้ว
ระหว่างการเดินทาง ทีฆาวุราชกุมารคิดอุบายที่จะแยกตัวออกจากขบวนรถของเหล่าเสนาและทหารองครักษ์
ข้าแต่พระองค์หม่อมฉันว่าเราน่ะแยกออกไปจากขบวนดีกว่าพระพุทธเจ้าข้าป่าทางฝั่งโน้นน่ะสงบเงียบอุดมไปด้วยสัตว์ป่าหากเรายกขโยงกันไปประเดี๋ยวสัตว์ป่าจะแตกตื่นหนีหายหมดนะพระพุทธเจ้าข้า
เออจริงอย่างเจ้าว่างั้นเราแยกไปอีกทางหนึ่งเถอะ
พระพุทธเจ้าข้า
ครั้นเมื่อแยกตัวออกจากขบวนราชรถมาได้ไกลพอสมควร พระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชก็เกิดเหน็ดเหนื่อยเมื่อยพระวรกายจึงตรัสให้หยุดรถพักผ่อน
หยุด หยุดก่อนเถอะ เจ้าจงจอดรถให้เราพักเหนื่อยก่อนไม่ไหวอ่อนล้าเหลือเกินขอให้เราได้นอนพักผ่อนก่อนเถิด
พระพุทธเจ้าค่ะ
ทีฆาวุราชกุมารทูลรับสนองพระบรมราชโองการแล้วนั่งขัดสมาธิอยู่ที่พื้นดินให้พระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชทรงพาดพระเศียรบรรทมอยู่บนตักเพียงครู่เดียวก็บรรทมหลับไป ขณะนั้นทีฆาวุราชกุมารคิดถึงความหลังว่า
พระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชเอ๋ย ทรงก่อความชิบหายแก่พวกเรามากมายทรงช่วงชิงรีพลราชพาหนะชนบทคลังศาสตราวุธยุทธภัณฑ์และคลังธัญญาหารของพวกเราไปและยังได้ปลงพระชนชีพพระชนกชนนีของเราถึงเวลาที่พระองค์ชดใช้บาปที่ก่อแล้ว
เมื่อคิดได้ดังนั้นทีฆาวุราชกุมารก็ค่อยๆชักพระแสงขรรค์ออกจากฝักเงื้อพระหัตถ์หมายจะปลิดพระชนชีพพระเจ้าเทวทัตกาสิกราชแต่ทว่า
พ่อทีฆาวุเอ๋ยเจ้าอย่าเห็นแก่ยาวเจ้าอย่าเห็นแก่สั้นเวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับเพราะเวรเลยแต่ย่อมระงับได้เพราะการไม่จองเวร
เสด็จพ่อรับสั่งกับเราก่อนเสด็จสวรรคตหากเราจะละเมิดก็ไม่สมควรแก่เราเลยแต่เราต้องแก้แค้นให้เสด็จพ่อเสด็จแม่นี่เราจะทำเช่นไรดี
ทีฆาวุราชกุมารทรงคิดถึงความหลังเช่นนั้นถึงสามครั้งแต่ก็ยับยั้งความคิดนั้นเสียได้ด้วยระลึกถึงคำสั่งของพระชนกที่ได้ตรัสสั่งไว้เมื่อใกล้สวรรคตดังนี้แล้วทรงสอดพระแสงขรรค์เข้าไว้ในฝักตามเดิม ขณะนั้นพระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชก็ทรงสะดุ้งตื่นด้วยความตกใจกลัว
เฮ้ออย่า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 
ขอเดชะพระองค์สะดุ้งพระทัยด้วยเรื่องอันใดพระพุทธเจ้าข้า
เราฝันว่าเจ้าทีคาวุธราชกุมารโอรสของพระเจ้าทีคีติโกศลราชฟาดฟันเราด้วยพระแสงขรรค์ณที่นี้
ขอเดชะพระพุทธเจ้าข้าเรานี่แหละคือทีฆาวุราชกุมารโอรสของพระเจ้าคีติโกศลราชคนนั้นพระองค์ก่อความชิบหายแก่พวกข้าพระพุทธเจ้ามากมายมิหนำซ้ำยังปลงพระชนชีพพระชนกชนนีของข้าพระพุทธเจ้าบัดเนี้ยเป็นเวลาที่ข้าพระพุทธเจ้าได้พบคู่เวรแล้ว
เมื่อได้ยินดังนั้นพระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชก็ตกพระทัยซบพระเศียรลงแทบยุคลบาทของทีฆาวุราชกุมารแล้วได้ตรัสคำวิงวอนชีวิต
เจ้าเจ้าเจ้าคือทีฆาวุธราชกุมารไว้ชีวิตเราเถิดเราผิดไปแล้ว
ข้าพระพุทธเจ้าหรือจะเอื้อมอาจทูลเกล้าถวายชีวิตแก่พระองค์พระองค์ต่างหากควรพระราชทานชีวิตแก่ข้าพระพุทธเจ้า
หหหากเป็นเช่นนั้นเจ้าก็จงให้ชีวิตแก่เราแล้วเราก็จะให้ชีวิตแก่เจ้านะ
ทั้งสองพระองค์ต่างได้ให้ชีวิตแก่กันและกันได้และได้สาบานว่าจะไม่ทำร้ายกันจากนั้นก็เสด็จกลับเข้าสู่พระนครพาราณสีแล้วพระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชก็ได้ตรัสถามความเห็นข้อนี้ว่าพ่อเสนาอำมาตย์ทั้งหลายโดยมีทีฆาวุราชกุมารประทับอยู่ณที่นั้นด้วยว่า
เสนาอมาตย์ทั้งหลายหากพวกท่านพบทีฆาวุธราชกุมารโอรสของพระเจ้าทีติโกศลราชพวกท่านจะพึงทำอะไรแก่เขา
ข้าพระพุทธเจ้าจะตัดมือตัดขาพระพุทธเจ้าค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้าจะตัดหัวเสียบประจานพระพุทธเจ้าค่ะ
ท่านทั้งหลายรู้หรือไม่ว่าชายหนุ่มผู้นี้แลคือทีฆาวุธราชกุมารโอรสของพระเจ้าทีติโกศลราชคนนั้นชายหนุ่มผู้นี้ใครๆจะทำอะไรไม่ได้เพราะชายหนุ่มผู้นี้ได้ให้ชีวิตแก่เราและเราก็ได้ให้ชีวิตแก่เขาพวกท่านจงจำเอาไว้
ครั้นแล้วได้ตรัสถามความข้อนี้แก่ทีฆาวุราชกุมารว่า
พ่อทีฆาวุธราชกุมารเอ๋ยพระชนกของเจ้าได้ตรัสคำใดไว้เมื่อใกล้สวรรคต
ข้าแต่พระองค์พระชนกของหม่อมฉันดำรัสว่าเจ้าอย่าเห็นแก่ยาวเจ้าอย่าเห็นแก่สั้นเวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับเพราะเวรเลยแต่ย่อมระงับได้เพราะการไม่จองเวร
แล้วพระชนกของเธอได้ตรัสคำนั้นหมายความว่าอย่างไร
ขอเดชะเจ้าอย่าเห็นแก่ยาวหมายความว่าเจ้าอย่าได้จองเวรให้ยืดเยื้อเจ้าอย่าเห็นแก่สั้นก็คือเจ้าอย่าแตกร้าวกับมิตรเร็วนักเวรทั้งหลายย่อมไม่ระงับเพราะเวรเลยแต่ย่อมระงับได้เพราะไม่จองเวรดังนี้หมายความว่าพระชนกชนนีของข้าพระพุทธเจ้าถูกพระองค์ปรงพระชนชีพแต่ข้าพระพุทธเจ้าจะพึงปรงพระชนชีพของพระองค์เสียบ้างคนเหล่านั้นจะพึงปรงชีวิตข้าพระพุทธเจ้าคนเหล่าใดใคร่ความเจริญแก่ข้าพระพุทธเจ้าคนเหล่านั้นจะพึงปลงชีวิตคนเหล่านั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เวรนั้นไม่พึงระงับเพราะเวรแต่มาบัดเนี่ยพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานชีวิตแก่ข้าพระพุทธเจ้าและข้าพระพุทธเจ้าก็ได้ทูลถวายพระชนชีพแก่พระองค์เป็นอันว่าเวรนั้นระงับแล้วเพราะไม่จองเวรพระชนกของข้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าข้า
คำกล่าวนั้นเป็นที่อัศจรรย์ใจยิ่งนัก จากนั้นพระเจ้าพรหมทัตกาสิกราชก็ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานคืนรีพลราชพานะชนบทคลังสัตราวุธยุทธภัณฑ์และคลังธัญญาหารอันเป็นพระราชสมบัติของพระชนกคืนแก่ทีฆาวุราชกุมารและได้พระราชทานพระราชธิดาอภิเษกสมรสโดยไม่ผูกเวรแก่กันนับแต่นั้นมา ครั้นเมื่อพระศาสดาตรัสเล่าทีคีติโกศลจบลงพระองค์จึงทรงพระราชทานพระโอวาทแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายขันติโสรัจจะเห็นป่านนี้ได้มีแล้วแก่พระราชาเหล่านั้นผู้ถืออาชญาผู้ถือศาสตราวุธการที่พวกเธอบวชในธรรมวินัยอันเรากล่าวดีแล้วอย่างนี้จะพึงอดทนและสงบเสงี่ยมนั้นก็จะพึงงามในธรรมวินัยนี้แน่อย่าเลยภิกษุทั้งหลายอย่าบาดหมางกันอย่าทะเลาะกันอย่าแข่งแย่งกันอย่าวิวาทกันเลย แล้วพระพุทธองค์ทรงประชุมชาดกว่าบิดามารดาในครั้งนั้นได้มาเป็นตระกูลมหาราชทีฆาวุกุมารเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า